คำศัพท์ When I saw him he was จุดจุดจุดโอ้ยอันนี้ไม่เชิงคำศัพท์ครูว่าอันนี้น่าจะเชิง grammar ได้ทั้งสองอย่าง When I saw him เมื่อฉันเห็นเขา he was จุดจุดจุด bicycle ทำอะไรจะกับจักรยานได้บ้าง
ขี่
ขี่ เพราะฉะนั้นมีข้อเดียวเออใช้คำศัพท์จริงๆด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็น ride หรือ drive คะ riding ค่ะ ข้อที่หนึ่งเพราะอัน drive มันใช้กับ car อ่ะโอเค แล้วอยากให้ดูนิดนึงนะคะ ลูก ถ้าอันนี้เป็นข้อสอบ grammar หนูจะเห็นว่าเมื่อมันมีประโยคสองส่วน ถ้าประโยคข้างหน้าเนี่ย ถ้ามันมี when ใน when จะต้องเป็น subject บวกด้วย verb ช่องสอง ส่วนด้านหลังก็จะเป็น subject บวกด้วย verb to be นะคะ was were แล้วจะต้องตามด้วย verb ที่เติม ing มันคือ being นะคะ tense นี้เป็น tense อดีตทั้งคู่ เป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อฉันเห็นเขา เขากำลังขี่จักรยานเช็ค tense ซิถูกต้องไหม ใน when ต้องเป็น verb ช่องสองจริงไหม จริงค่ะ กรณีถ้าสมมติว่ามันมีคำว่า ride นะคะ สมมติว่าครูเปลี่ยน choice นะ มี ride แบบนี้ ride ธรรมดา ride เติม s อ่ะ แล้วก็มีคำว่า เอ่อ rode ถ้าครูเปลี่ยน choice แบบนี้ปุ๊บ ให้เรารู้เลยว่า เฮ้ย ถ้าข้างหน้าเป็น verb ช่องสอง ข้างหลังมีอะไรมารอลูก เห็นอะไรมารอ verb to be ใช่ไหมคะ was were ปุ๊บ มันต้อง be แล้วมันต้อง ing
ไอเอ็น จี
อ่ะโอเค ข้อที่สิบสองจุดจุด door so that no one can enter ดังนั้นไม่มีใคร no one no one ไม่มีใคร can สามารถ enter แปลว่าเข้า ไม่มีใครสามารถเข้าได้ อะไร the door
Close
close the door จ้า close the door นะคะ break แปลว่าพังประตูซะเออนะคะทำให้มันหักซะ อ่ะโอเค มาข้อสิบสาม my mother sister อันนี้เขาพูดถึงใคร พูดถึง mother หรือพูดถึง sister หรือพูดถึง mother sister หนึ่งพูดถึงแม่ สองพูดถึงพี่สาว น้องสาว หรือพูดถึงพี่สาวของแม่
พี่สาวของแม่
พี่สาวของแม่นะคะ apostrophe s ตรงนี้นะ พี่สาวของแม่คือ is แปลว่าคือ my คือ my ปุ๊บต้องตามด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วตรงนี้มันจะแปลว่าของฉัน พี่สาวของแม่คือคำศัพท์ค่ะลูกคำศัพท์ uncle คือลุง nephew แปลว่า หลานชาย cousin แปลว่าอ่าลูกพี่ลูกน้อง อ่า aunt อันนี้เลยค่ะ คือป้าค่ะพี่สาวแม่ก็คือป้านะคะ อ่ะต่อมาข้อสิบสี่ How many มากเท่าไหร่ สังเกตนะคะ ลูกมากเท่าไหร่ต้องเยอะไหม
เยอะ
ต้องเยอะด้วย แต่เอออะไรเยอะทุกข้อเยอะหมดเลยอะครูเออนะใส่ s หมดเลย แต่มาดู can you speak อ๋อ มันโยงผิด มันต้อง can you speak ก็คือคุณพูด how many มากเท่าไหร่ คุณพูด แสดงว่าต้องเรื่องอะไรคะ language ค่ะ ภาษา นะ คุณสามารถพูดได้กี่ภาษา อ่า นะคะ How many language can you speak? ข้อสิบห้า The knife was knife คืออะไรคะเด็กๆ
มีด
มีด The knife was very จุดๆๆมันอะไรมาก I cut my finger I cut ฉันตัดนิ้วของฉันก็คือคำว่า cut my finger เท่ากับมีดบาด เพราะฉะนั้นมีดมันต้องเป็นยังไง มันถึงบาดมือเราอะไรมาก
คม ชาร์ป
คม เออ sharp คมนะคะ อันนี้แปลว่าคม แล้วถ้าทื่ออะมีไหมคำว่าทื่อ
ไม่มี
Do do แปลว่าทื่อก็ได้แปลว่าโง่ก็ได้นะ เออข้อสิบหก He is always happy and smiling อ๋อคนคนนี้ always เสมอเสมอเสมอ happy มีความสุขเสมอ แล้วก็เป็นคนยิ้มเก่งเสมอเสมอ He is very แสดงว่าเขาเป็นยังไงคะ
เชียร์ฟูล
Cheerful ร่าเริง hard head แปลว่าอะไรคะ หัวแข็ง intelligent แปลว่าอะไร
ฉลาด
ฉลาด เออ แล้วถ้าเป็นคน ถ้าใครคำว่า blue กับนิสัยของคนล่ะ เป็นคนหม่นหมอง เป็นคนแบบเก็บตัว ไม่ร่าเริง เออ เป็นคนไม่ร่าเริงนะคะ ถ้าเป็นพวก blue นี่คือพวกไม่ร่าเริง ข้อสิบเจ็ดจุดจุดจุด very large gray animal อ่าโอเค ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นชื่อสัตว์ทั้งนั้นเลย สัตว์อะไรเอ่ย large ใหญ่มาก gray สี สีอะไร gray
เทา
สีเทา
เทา
สีเทา
เออ เป็นสัตว์สีเทาตัวใหญ่ has big มีคำใบ้มาอีก big ears หูใหญ่ หูได้หูใหญ่มาปุ๊บตอบได้เลย มันมีหูด้วย
Elephant
ช้าง
เออ elephant แล้วก็ให้รู้จักคำนี้คำนี้แปลว่า
ช้าง
ทั้งแปลว่าอะไรลูก งวง ข้อสิบแปด จุดจุดจุด อันนี้เป็นอาชีพ คือผู้หญิง perform perform in a play or a film เอาคำนี้เฉลยเลย ฟิล์ม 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 ภาพยนตร์ ผู้หญิง นะ ในภาพยนตร์ อ่า เราแปลคำอื่นไม่ได้ครู perform หนูไม่รู้แปลว่าอะไรนะ อันนี้แปลว่าแสดง perform ผู้หญิงผู้ซึ่งแสดงในภาพยนตร์เราเรียกว่า ดาราผู้หญิงเราเรียกว่าอะไรคะ เรารู้จักสามคำนี้ครูมั่นใจ แต่คำนี้เราไม่รู้จัก คำนี้คือดาราหญิงค่ะ ดาราหญิง แต่ถ้า actor ที่เราเจอบ่อยๆ มันจะเป็น
นักแสดง
ดาราชาย no no มันแบ่งเพศกัน มันเหมือนกับเด็กเสิร์ฟลูก เด็กเสิร์ฟชาย เราใช้ waiter แต่ถ้าเสิร์ฟหญิง wait เหมือนกันแต่เป็น waitress แบ่งเพศกันด้วย ter กับ tress นะคะ ข้อสิบเก้าจุดจุดจุดแล้วก็ is similar to bicycle similar แปลว่าอะไรเด็กๆ เหมือนคำว่า like
คล้าย
เออ แปลว่าคล้าย แปลว่าคล้าย คล้ายจักรยาน แต่ has มี engine แปลว่า เครื่อง
เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ อ่า แค่นี้ก็บอกแล้วถ้ามันคล้ายจักรยานแต่มีเครื่องยนต์มันก็ตอบได้แล้ว มันคือ
มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
motorcycle นะคะ อ่ะโอเค I will look in my ฉันจะดูในอะไรของฉัน และ see if I am free on Wednesday ถ้าฉันว่าฉันว่างวันพุธไหม I will look in my เดี๋ยวฉันจะดูในเนี้ยของฉัน เพื่อดูว่าฉันว่างวันพุธไหม ดูในอะไรดีลูก
ปฏิทิน
ใช่ถูกต้อง เพราะหลาย ๆ คนนะลูก เวลามีนัดอะปู่ย่าตายายบ้านครูนะ เวลาเขามีนัดหาหมอ เขาบอกไปวงไว้นะ วันนี้ยี่สิบเจ็ดไปหาหมอไปวงไว้ <laughs> นะคะอ่ะ I will look in my calendar ปฏิทิน
โอเค
ปฏิทิน อ่า briefcase แปลว่าอะไรคะ กระเป๋า กระเป๋าเอกสาร อ่า นะคะ